รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars?
อุ้ยผิวหน้าไม่สดใสเลยอะทำไงดี จะเข้าคอร์สหน้าใสก็ไม่มีเวลา ปล่อยไว้แบบนี้คงแย่ไปกันใหญ่อะค่ะ ต้องดูแลกันบ้างแล้ว แต่จะทำยังไงให้หน้ากลับมาสดใสเหมือนเดิมนะ แล้วสาวๆล่ะคะ มีวิธีทำให้หน้ากลับมาสดใสได้ยังไง ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ทริคดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง SMS มาที่ 4747888 หรือทาง facebook.com/beautybbell ค่ะ
Or a wish to go back to a place much simpler than this.
ฮิรูสกา เจลใส ดูแลรอยแผลเป็น วิธี DIY ของเบลในวันนี้นะคะก็คือ Tomato Scrub ค่ะ สครับเองที่บ้านง่ายๆ ได้ประโยชน์จากธรรมชาติเต็มๆค่ะ เพราะว่า Tomato นะคะ หรือว่ามะเขือเทศเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวบนใบหน้าค่ะทำให้ผิวหน้าดูเปล่งปลั่งอมชมพูค่ะ ก่อนที่เราจะไปหน้าเปล่งปลั่งอมชมพูกันค่ะ เรามาดูแลเรื่องรอยแผลเป็นกันก่อนดีกว่าค่ะ ด้วยนี่เลยนะคะฮิรูสกาเจลใสดูแลรอยแผลเป็นค่ะ เราไปสครับหน้ากันดีกว่าค่ะ เคล็ดลับหน้าใสอยู่ในมะเขือเทศสีแดงผลนี้ค่ะ เพียงแค่เราเตรียมมะเขือเทศลูกโตๆ1ลูก น้ำตาลทรายขาว 1-2 ช้อนโต๊ะ จาน เขียง และมีดสะอาดสะอาด ค่ะเรามาทำสครับ tomato scrub กันดีกว่านะคะ เริ่มต้นจากการหามะเขือเทศนะคะ ลูกใหญ่พอสมควรนะคะ หั่นตรงหัวมะเขือเทศนะคะ เอาแต่ตรงขั้วเมล็ดไม่เอา เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาทำสครับแล้วเราอาจจะแพ้เมล็ดมันได้นะคะ เราเอาแต่ตรงหัวก็พอ
Head up, girl, and you'll go far. Listen to me when I say I'm beautiful in my way, 'cause God makes no mistakes.
เวลาเลือกมะเขือเทศนะคะ มีทริคง่ายๆ ก็คือเลือกมะเขือเทศที่มีขั้วมันติดอยู่นะคะ เพราะว่าถ้ามีขั้วเนี่ยแสดงว่ามันจะสด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเราสครับเนี่ยมันจะเป็นที่จับให้เราอย่างนี้ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ใช้น้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ
Ooh, there ain't no other way. Baby, I was born this way.
แล้วก็เอาไปชุบ
This way.
Yourself prudence and love your friend.
ค่ะหลังจากที่เราชุบกับน้ำตาลแล้วนะคะ เราก็เอามาถูบนใบหน้านะคะ ซึ่งการถูเนี่ยนะคะ ให้ถูวนเป็นก้นหอยค่ะ ก็คือถูวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวน้ำตาลเนี่ยจะช่วยสครับบนใบหน้าอยู่แล้ว แล้วถ้าสมมติว่าเรายิ่งแบบสครับแรงเนี่ยผิวหน้าเราอาจจะแบบเป็นรอยหรืออาจจะเกิดการอักเสบได้นะคะ ด้วยสรรพคุณของมะเขือเทศในการนำมาสครับผิวนั้นจะแตกต่างจากการที่เรานำมารับประทาน การนำมาสครับนั้นมะเขือเทศที่มีวิตามินซีสูงจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องสิวทำให้ผิวกระจ่างใส อีกทางวิตามิน A จะทำหน้าที่สร้างสมดุลให้กับผิวของเรา และยังช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินที่อยู่บนผิวออกไปด้วยค่ะ ส่วนน้ำตาลทรายขาวนั้นจะทำหน้าที่ในการขัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออก ผิวของเราก็จะสะอาดหมดจดค่ะ
Ooh, there ain't no other way. Baby, I was
รู้สึกหอมมากๆค่ะ เพราะว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์สครับที่มาจากธรรมชาติ โดยเฉพาะมะเขือเทศนี่นะคะ น่ากินอะแต่ว่าส่วนอื่นเรากินได้ไง ส่วนนี้เอามาสครับหน้าก่อนเอาพอขัดทั่วหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที แล้วก็ไปล้างหน้าออก
Bi, lesbian, transgender life. I'm on the right track, baby. I was born to survive. No.
สวยด้วยธรรมชาติยังไงก็ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าได้บำรุงจากธรรมชาติเต็มๆ และอีกอย่างหนึ่งคือประหยัดตังค์ในกระเป๋าเราด้วยค่ะแต่ที่เหลืออีกซีกหนึ่งเนี่ยอย่าไปทิ้งนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปปั่นแล้วเอามากินกัน อร่อยมากๆ แถมได้ประโยชน์เบล confirm ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ trick ดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง SMS มาที่ 4747888 หรือทาง facebook.com/beautybebelle ค่ะ หลังจากนำมะเขือเทศมาสครับหน้าให้หน้าใสๆเด้งๆกันแล้วค่ะ เรายังมีเหลืออีกซีกหนึ่งใช่ไหมคะ ก็อย่าไปทิ้งค่ะ เพราะว่าก็เสียดายเนอะมันดีอะเราเอามาทำเป็นสมูทตี้อร่อยๆทานกันดีกว่า เพราะว่าตัวเจ้ามะเขือเทศนี่นะคะ มีตัว antioxidant และไลโคปินค่ะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวบนใบหน้าทำให้หน้าเต่งตึงอมชมพูนะคะ แล้วทำไมมีสารนี้แล้วเราจะไม่เอามาทำเป็นสมูทตี้อร่อยๆเอามารับประทานกันแล้วใช่ไหมคะ จะได้สวยจากภายในถึงภายนอกกันเลยทีเดียว
And I tell her every day.
สมูทตี้มะเขือเทศแก้วนี้จะอร่อยขึ้นอยู่กับการคัดสรรส่วนผสมที่เราเลือกด้วยนะคะ ฉะนั้นเบลขอเพิ่มส่วนผสมเพื่อรสชาติที่อร่อยมากขึ้น เตรียมดังนี้เลยค่ะ มะเขือเทศสดลูกใหญ่ 2 ลูก แกะเมล็ดออก เอาแต่เนื้อเท่านั้น ส้ม 2 ลูก มะนาว 1 ลูก น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ และเกลือป่นเล็กน้อย อันดับแรก ต้องแช่มะเขือเทศ ส้ม มะนาว ให้เย็นก่อนค่ะ พอทุกอย่างเย็นแล้ว ให้นำมะเขือเทศสดที่แกะเมล็ดออกแล้วใส่ลงไปในเครื่องปั่น ตามด้วยส้มที่ปอกเปลือกและเอาเมล็ดออกแล้วด้วย ส่วนมะนาวให้หั่นครึ่งลูกแล้วบีบเอาแต่น้ำค่ะ ใส่น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ ถ้าชอบรสหวานจะเพิ่มน้ำผึ้งอีกนิดก็ได้นะคะ
Her lips, I could kiss them all day if she'd let me.
สุดท้ายเพิ่มความกลมกล่อมด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ
So sexy, she's so beautiful.
จากนั้นปั่นทุกอย่างรวมกันจนส่วนผสมทั้งหมดเป็นเนื้อเนียนละเอียด
Oh, you know, you know, you know, I never ask you to change.
แล้วเทใส่แก้วดื่มได้เลยค่ะ
For then just stay the same. So don't even bother asking if you look okay. You know.
Smoothies มะเขือเทศแก้วนี้จะช่วยให้ร่างกายเราสดชื่นและยังกระตุ้นน้ำย่อยที่ช่วยย่อยอาหารทำให้ระบบการขับถ่ายทำงานดีขึ้นอีกด้วยค่ะ
Wouldn't change it, no, no. So amazing.
คำถามวันนี้ค่ะ สาวๆถามมาว่าจะทำยังไงให้รู้สึกว่าผิวตัวนุ่มเหมือนแช่น้ำนมถ้าที่บ้านไม่มีอ่างก็ฟังทางนี้เลยค่ะ เพราะว่าเบลกำลังจะบอกวิธีที่แสนง่ายค่ะ โดยการที่เพื่อนๆนะคะ เปิดฝักบัวทิ้งไว้โดยเปิดความร้อนเนี่ยร้อนสุดเลยนะคะ ให้ความร้อนเนี่ยไล่อากาศเย็นออกจากห้องน้ำค่ะ แล้วเพื่อนๆก็เข้าไปอยู่ในห้องน้ำนะคะ แต่ว่าไม่ต้องไปยืนอยู่ใต้ฝักบัวนะคะ ยืนประมาณ 10-15 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็สครับผิวเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ ผิวของคุณก็จะนุ่มๆเหมือนแช่น้ำนมแล้วค่ะ เห็นคุณค่าของมะเขือเทศแล้วอย่าลืมมีติดตู้เย็นไว้นะคะ เพราะว่ายิ่งทำมากยิ่งได้ประโยชน์มาก ยิ่งดื่มมาก ผิวยิ่งชมพูมากค่ะ ถ้าสมมติว่าใครมีทริคดีๆนะคะ หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ เข้ามาที่นี่เลยค่ะ facebook.com/beautybeebelle ค่ะ ขอให้สวยๆกันทุกคนเลยนะคะ เพียง
Met you on a Sunday, loved you on a Monday, left you in the flight touchdown. When each day is over, I wish that you were closer than you are right now. Safe and